สวัสดีกันอีกครับผู้ชม พบกับผมอีกเช่นเคย ในรายการพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ วันนี้ก็จะได้นำเสนอ ท่านในในเนื้อชินนะครับ เนื้อชินตรงนี้ก็เป็นเนื้อชินพิมพ์ พระศกจุดนะครับ พระศกจุด พระศกจุดนะ นี่นะครับ ดูนะครับ พระศกจุด นี่นะครับ พระศกจุดอยู่นี่ นี่ ดูอย่างนี้นะครับ พระศกจุดนี้ เส้นคอก็สองเส้นนะ ผ้าเนื้อชิ้นนะเส้นคอมีรอย มีแตกนะ ปลายเส้นคอ ชั้นที่สองเนี่ยปลายเส้นคอเนี่ยมีแตกนะครับ ปลายเนี่ยมีแตก แตกเป็นชายธงหรือปักตะขาบอะไรเงี้ย มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันเลยในพิมพ์ ในพิมพ์ พระศกจุดนะครับ นี่ อาจจะดูยากหน่อยนึงนะครับ พระพระศกจุด ในกรอบพลาสติก เลี่ยมแบบขยายนะครับ นี่ครับพระศกจุด หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ใช้เลยอยู่ในตลับตลอด ได้มาอย่างนี้เลย นี่นะครับ ดูเส้นคอนะครับ มีรอยแตกนะ เนี่ย เส้นคอนะครับ มีสองเส้น จีวรคมๆครับ หน้าตาดีนะครับเนี่ย หน้าตาไม่โดนเลย หน้านี่จมูกนี่ไม่โดนเลยนะครับ นี่ นี่จุดจ่ายตังก็มีนะครับ นี่ ตรงข้อแขนกับปลายกับกลีบจีวรนี่นะครับเห็นเส้นสองเส้นนะครับเนี่ย เส้นสองเส้นนะครับ ข้างแขนกับข้างจีวร นี่นะครับนี่ วงนี้นะครับ ก็มีรอยอย่างเงี้ยจะเห็นนะครับ รอยปูดโปนอะไรอย่างเงี้ย แบบคงจะ เอ่อเศษโลหะที่รอหลอมหล่อหลอม อาจจะ หล่อหลอมไม่ละลายหรืออะไรเงี้ย ไม่ละลายตัว อาจจะแข็งตัวหรือว่า ละลายไม่เข้ากัน ก็จะเป็นอย่างนี้ได้นะครับนี่ข้างมือนี่ ข้างมือนี่เป็นตุ่มเป็นแท่งเลยนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับนี่ดูนะครับ อยู่ในกันนี่คืออยู่ในตลับ พลาสติกก็ดูยากนิดนึง ครับเนี่ยเห็น เห็นเส้นที่ ระหว่างเท้านะครับสองข้าง เห็นเส้นชัดเจนเลย นะครับเส้นเล็กๆ ดูนะครับจะเห็นเส้นอยู่ระหว่างเท้า อืมนะครับมองเห็นนะครับ กลีบบัวยังชัดเจนนะครับ พระศกจุดนะครับดูนะครับนี่ครับ นี่ ดูอะไรได้มากกว่าดูนี่ครับสองด้านนะ ดูได้สองด้านเองนะครับนี่ ด้านหน้าด้านหลังเอง ตรงนี้ก่อนจะไปนะครับก็ดูสักหน่อยนึงกันลืม ก่อนที่จะเดินทางออกสู่ต่างจังหวัดนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับนี่ยานก็เป็นแบบนี้ พื้นผิวเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ อันนี้อาจจะ ขยันหรืออะไรนิดหน่อย เนี่ย ยันตัวบน นี่นะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกนะ ยันตัวซ้ายมือเราเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวขวามือเรา ขวามือเราจะเล็กกว่านะครับ ส่วนมากเป็นนี้ทุกพิมพ์อันนี้จะหลอกตาเลยนะครับเพราะมันมีพลาสติกอยู่ นี่นะครับนี่ นี่ ใบพายหรือใบหอกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ มีไส้อยู่ข้างในนะครับใบพายหรือใบหอก เดี๋ยวจุดลูกน้ำแล้วแต่จะเรียกกันไปแต่ก็เข้าใจกันได้นะครับ นี่นะครับ พระศกจุดองค์แปลกๆในองค์นี้ <laughs> นี่นะครับเออท่านจะเดินทางออกต่างจังหวัดขาจรไกลซะด้วย นี่นะครับแปลกๆในองค์นี้นูนตุ่มนูนข้างมือ นี่ครับ สภาพวิงวิงนะครับองค์นี้ไม่ได้ใช้เลย นี่นะครับพระพิมพ์พระศกจุดนะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับพระศกจุด ที่จะแนะนำนะครับ ก็จะ หาพิมพ์นำเสนอท่านไปเรื่อยๆ ไม่มีก็เนื้อดินไปพลางๆ อย่าลืมนะครับถูกต้องตรงจริงต้อง เข้ามานี่เลยนะครับ ชอชวนชมพระเครื่อง ยี่ห้าตวัดพระเครื่องนะครับ ขอบคุณครับที่ท่านเข้ามารับชม สวัสดีครับ